ตรงไหนที่เป็นสีเหลืองให้ยิงตรงนั้น
ยิงตรงสีส้ม
เออสีส้มอ่ะ
ใช่
ตรงนี้เป็นสีส้มให้ยิงตรงนั้นโอ้
ไปไหนไปสตาร์กเหรอ
เออ Star Industry ไป
ลงไหนดีลงบนหลังคามันเลยเหรอ
จะลงบ้านสตาร์กเลยเหรอ
ตรงไหนที่มันมีปืนอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไปไหนไม่ได้แล้วต้องอยู่บนหลังคาแล้วอ่ะโอ้โหอ้ำเต็มเลยคน
เจอแล้ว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 
เดี๋ยวตรงนั้นคนนึงคนนั้นคนนึงตรงนั้นคนนึง
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยอย่าเพิ่งให้เปิดกล่องอย่าเพิ่งให้เปิดกล่อง เอาก่อน
ไม่มีปืนไม่มีปืนลงไปทุบมันก็ได้วะ
จะเก็บปืน อุ้ยสตาร์คทอง อย่ามาเกะกะจะเก็บปืน
โอ้
<laughs> เฮ้ยสตาร์คทองสตาร์คทองคำ
โอ้ย
อุ้ยเสียงมันแบบ
โอ้ย
เสียงมันอยู่ทุกที่เลยวะไอ้ปุ๋ยโดนปุ๋ยโดน
โอ้ยล้มเลย อ้ำมันแฮกคุณสตาร์กเรามันแฮกคุณสตาร์กระวัง
แป๊บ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  เออ
โอ้ยล้มแล้วเรียบร้อย ไม่มีปืนเลยประเด็น
ไหนวะ เลือดขาวเลือดขาวเลือดขาว ไหนแล้ว เฮ้ย เออน็อกเฮ้ยมันมีข้างหลังเราอีกตัวนึงป่ะ แป๊บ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  มีอีกนี่ว่ะ
มองไม่เห็นเลยคนนึง
ลงมาแล้วเนอะเฮ้ยอ้อมมาหลังแล้ว
ทางขวาทางขวาข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยเอ้ยโดนนะโอ้โห
สองตัวอ้ำสองตัว
ชิดชิดชิด
เดี๋ยวตัวอะไรกันวะน่ะ
ตัวไล่ล่ามา
สองสั่งตีอ่ะเว้ย
ให้สตาร์ยิงให้ก่อน แป๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้อ้ำข้างหลังข้างหลังคุณสตาร์ก้มา
โอ ยยาไม่มีขอยาขอยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนมียาบ้างวะเนี่ย
แท็กเราไม่ได้เก็บใช่ไหม
เฮ้ย แท็กปุ๋ยเอ้ยชิบหาย
ฝึกก็ตายแล้ววะ
แท็กปุ๋ย
อ่า
เออตายดิ
ต้องเก็บดิโอ้โหปุ๋ยไม่เตือน
อ้าวนึกว่าเก็บไปแล้วมองอยู่ว่าเก็บไปยังวะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ทันแล้ว3 วิ
โอ้โห
หมดเวลา
เอ้ยมันอลหม่านมาก
มันมีคนวิ่งมาชุบป่ะ
ห้ามคน
เห็นแล้ว เอ้ย ไม่รอดว่ะ
เรียบร้อย
ผมมันเยอะอะตรงเนี้ยโอ้โหเห็นอย่างเอ้ยตายก็ตายก่อนตายก่อน
ตายหนึ่ง
มาเร็ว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 
โหปืนทองเต็มเลยอุ้ย
ยังไม่ได้แฮกหุ่นสักตัว
จะรู้ได้ไง
สตาร์ก็ยังอยู่เนี่ย
ต้องใส่หูฟังสองอัน
แล้วคนหายไปไหนหมดวะเดี๋ยวแต่สตาร์
ไม่รู้แต่เมื่อกี้ตัวที่ยิงมันตายเลยนะ
น็อกละ
ตัวเมื่อกี้ที่ยิงมันตายเลยนะ
เก็บหูฟังก่อน
ตัวท้ายเจ้ายิงอ่ะ
โอ้ เก็บนะ
ตายอยู่
เอ้าตายแล้วนี่
ตายแล้วยิงไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวแฮกก่อนแฮกก่อนแฮกก่อน quest ไปได้ไงบอสเจอบอสแล้วได้ไงได้ไงได้ไงบ้า บ้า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  จัดเลยไหมจัดเลยไหมจัดเลยไหม
ต้องจัดอ่ะ
เออไป ต้องทำยังไงนะยิงตรงสีเหลือง ตรงไหนที่เป็นสีเหลืองให้ยิงตรงนั้น
ยิงตรงสีส้ม
เออสีส้มอ่ะ
ใช่
ตรงนี้เป็นสีส้มให้ยิงตรงนั้นโอ้ ยิงสีส้มนะจ๊บ เนี่ยมันจะตายแล้วโอ้ easy ว่ะ easy ว่ะ สู้ไปแล้ว easy ว่ะเฮ้ยบางทีก็สีส้มมันก็ไม่มี ข้างล่างข้างล่าง โอ้ย หายไปไหนหายไปไหน มันไม่เปิดเผยสีส้มบางครั้ง เล่นตัวนิดหน่อย ต้องรอแป๊บรอแป๊บ หรือต้องเคาะมันวะเนี่ยมาแล้วมาแล้วยิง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 จุดอ่อนจุดอ่อนเออ easy ไปดิ เอางูม ไหนอะปืน RPG อ้าวไม่มี RPG หรือ มีชาร์จ ไหนวะ ไม่ได้แล้ว เจ้าหลบซ่อนจากข้าไม่ได้หรอกปุ้งโดนไปก็แตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีหลายคนมีหลายคน
น็อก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 มีอีกมีอีกมีอีก
อีตรงนู้นรถ
มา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 ช่วยกันชาร์จหน่อยโอ้ย37 37น็อก มีอีกมีอีก
อีกตัวหนึ่งตรงนี้
37 37น็อกเคลียร์เคลียร์เคลียร์โหนี่คิวทั้งตี้เลย เฮ้ยนี่พลังอะไร เฮ้ยพลังวูล์ฟเวอรีนพลังวูล์ฟเวอรีนนี่มันใช้แทนยาได้ไหม
AR
เฮ้ย มันจะฟื้นฟูเลือดไหม
น่าจะลุกอาจจะ มันลุกได้แต่ว่าไม่รู้อะ
เอออยากรู้เหมือนกัน ขวดที่อะไรเนี่ย โอ้โหทำไมขวดต้นไม้ไม่แรงเลยลูก <laughs> มันต้องแรงกว่า lightsaber โอ้ไม่ lightsaber ต้องแรงกว่าอยู่แล้วนะ <laughs> มันตกลงมันใช้ฟื้นฟูเลือดได้ไหม มันมีประโยชน์ด้านใด
ฟื้นฟูเลือดฟื้นฟูเลือดไม่ได้แต่ว่า เหมือนล้มแล้วลุกได้มั้ง
อ๋อ นั่นขวาก่อนขวาก่อน
เฮ้ยครับทางนั้นที่วิ่งไปมีคนนะทางนั้นที่วิ่งไปมีคนนะ
แครกแครกแครก51น็อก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  น็อกคนเดียวนะ มีอีกกระโดดดงดงดงเลย
อยู่บนดีดอยู่บนดีด
ชอบเลยแบบนี้ปุ้งน็อกสวย พลังไอรอนแมน ชอบเลยเข้าทางเลยกบดานอยู่ในสิ่งก่อสร้างเนี่ยเข้าทางเลย เฮ้ยไปวงก่อนไปวงก่อนไปวงก่อนอุ้ยอุ้ยเจ็บอย่าไปวงก่อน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  เดี๋ยวตายวงอีก10 วิ เฮ้ยเราอยู่ในวงเราได้เปรียบอะยิงสกัดกั้นเขาก่อน โดน26
ระวังด้านอื่นด้วยนะ
โอ้โดนโดน
มีคนว่ายน้ำมาแล้ว
ไม่เสียงสไนเสียงสไน
โอ๊ย
โอ้ย
เล็งข้างล่าง ตัวสนยิงหัว
แล้วบูบริลมเราไม่ลุกเหรอ
เออตกลงมันลุกยังไงอะอุ้ย
ต้องอีควิป ต้องถือวูล์ฟเวอรีนอยู่ตอนล้ม
โอ้โหยากว่ะ
เข้ามาแล้ว
นั่นแหละประเด็น
โคตรยากเลย
นี่ไงอ่ะข้างหน้าเลย
เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างข้างขวาข้างขวาข้างขวา
โอ้โห
เรียบร้อย แรงจังวะ
เฮ้ยระวังระวังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
เอ้ย จับจับ จับ โดนตำรวจล้อมหมดแล้ว